ตั้ม
อ้าวมึงบอกเลยโยขายปีนี้กี่ล้าน
คนนี้โค้ชโค้ชตั้มโค้ชตั้มโค้ช
เจ้าของธุรกิจใหญ่
ขายกี่ล้าน
ตั้ม โค้ชตั้ม
ก็ก็ออกออกออกจากงานประจำน่าจะหกหกเจ็ดปีแล้วครับ ก็ก็อยู่แถวเนี้ยครับ ไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปไปอยู่ไหนครับ
ไม่เคยเจอมึงเลย
เยอะๆเลยเยอะๆเลย
เอออยู่ตรงไหนวะ
ไม่ค่อยได้เจอเนี่ยเนี่ย
อยู่แถวศรีราชานี่ตลอดเลยครับ
ทำอะไรบ้างพูดมาเยอะๆเลย
ก็
ทำอะไรบ้าง
ลาออกจากงานก็ก็ทำอ่าประกันประกันรถประกันรถยนต์เนี่ยครับ แต่ว่าก็คือที่ที่ออกมาก็คือ พอธุรกิจมันอยู่ตัวแล้วก็ คือจริงๆออกมาเพื่อดูแลสุขภาพกับแฟนนะครับ เพราะว่า
ภาพไม่ดีเหรอ
ไม่ไม่มีลูกยากครับ
อ๋อ
อ๋อออกมาทำลูก
ก็ ใช่ใช่ก็คือ
แล้วตอนนี้มีกี่ลูกแล้วเนี่ย
แล้วมียัง
ตอนนี้ลูกเพิ่งสองขวบครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือ ก็ตระเวนไปหาหมอหลายที่ครับ ทั้งกรุงเทพทั้งอะไร สุดท้ายมามาหมออยู่ที่พญาไท
เก่ง
ใช่ครับ
เก่ง
ก็ก็ตะลอนไปเยอะครับ
อ๋อแต่ว่ามีชื่อเสียงดัง
มีชื่อเรื่องนี้มีชื่อเรื่องนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่
ตะเวนตะเวนหาหมอเนี่ย
ใช่ใช่
พี่ปรึกษาพี่เอได้นะ
เอ้ยดี
ครับตอนนี้ตอนนี้ก็หลังๆก็ก็เลี้ยงลูกครับ
หมอกับแพทย์ต้องแยกแยะครับ
เลี้ยงลูกกับ
นี่นี่ไอ้กระสั่งขังเนี่ย
อยู่อยู่กับลูกแล้วก็เลี้ยงลูกตลอดครับ กับกับแฟนครับ
แล้วตอนนี้ประกันประกันด้านไหนบ้างรถยนต์อย่างเดียว งานของที่ทำอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อ ก็หลักๆประประกันรถยนต์ครับ แล้วก็ประกันวินาศภัยอะไรแล้วแต่
ได้มี
พี่เกียร์พี่เกียร์ใช้บริการไหมครับเวลาประกันเนี่ย
มีรางวงรางวัล
อ๋อ
ได้ทั้งมอเตอร์และ
ขาย
คือคือคือผมโชคดีตรงที่ว่าผมผมเก่งไอทีนิดนิดนิดนึงตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเนาะ
non-motor ครับ มึงเก่งเลยแหละ มึงเก่งเลยแหละ
แล้วก็ แล้วก็พอพอมันมีพอมันมีเอ่อโบรกเกอร์เขาเปิดแบบว่าใครอยากจะมาทำทีมผมก็ไปไปทำระบบให้เขาทำระบบให้ทีมงานผมอะเนาะก็คือผมก็ทำระบบ support ทำเพจทำเว็บไซต์สำหรับขายประกันครับ พอทีมเขาขายได้เขาเหมือนบริษัทเขาก็แบ่งเป็นเป็น incentive ให้ผมอะครับ แต่คือให้ให้ตลอดไง มันเป็นแบบเหมือนเป็นสัญญาเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอะคือต้องให้ตลอดอะครับ ผมก็ผมก็โชคดีที่ที่
กินกันยาวเลยกินกันยาวเลย
เออก็โชคดีที่ไปไปอยู่ตรงนั้นพอดีครับ ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มก็ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ก็โชคดีครับ มีเวลา
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นในเฟซบุ๊กอยู่แหละแต่ไม่ค่อยได้คุยกัน
ครับ
หล่อมากในเฟซบุ๊กอะ
ใช่ นี่ถ้าเกิดว่าเอกไม่ไปเรียกจิกนะ โอ้โห หากันไม่เจอนะเนี่ย
ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ออกจากงานก็อยู่แถวนี้ตลอดครับ แต่เพียงแต่ว่าไม่
ตอนแรกพี่เข้าใจว่าเป็นเน็ตไอดอล
โอ้โหไม่
พี่ก็ไม่ได้อ่านเนาะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
โอ้เนาะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหชุด
ไอดอลเน็ตไอดอลรู้จักเปล่า
อลังการมาก
พอดี
เน็ตไอดอล
บริษัทเขาเขาก็เขาก็
ไอ้ป๊อกบอกว่าอะไรวะเน็ต
เขาก็เขาเรียกอะไรเรียงลำดับจากคนที่มียอดเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยพอดีผมก็ทำตั้งแต่ตั้งแต่แบบตั้งแต่บริษัทยังไม่มีไอทีอะครับ
รู้จักไหม ตายแล้ว ป๊อก ต้องออกจากป่าบ้างแล้วนะ
ตั้งแต่แบบว่ายุค แต่ก่อนไลน์ยังไม่มี Facebook ก็ยังไม่มีใช้อีเมลใช้เวลาจะทำอะไรต้องแฟกซ์แฟกซ์หากันนะครับ ตอนนั้นอ่ะ
เออแปลกหากัน
จะขายประกันต้องแฟกซ์หากันผมทำตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนี้มันแบบมันเทคโนโลยีมันมาแล้วคนมันก็เหมือนแบบเอ้ยพอธุรกิจมันบูมคนก็เริ่มเข้ามาอยู่ในธุรกิจทีนี้
เออ
พอพอผมทำก่อนใช่ไหมก็กลายเป็นว่าก็บริษัทเขาเขาต้องให้เครดิตกับคนที่ทำก่อน
ไอ้นี่เป็นโบรกเกอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็น
ไม่ไม่จริง ๆ ผมอ่ะผมเป็นแค่นายหน้าธรรมดา
อ่า
ผมไม่ได้มีโบรกเกอร์อะไรเลยนะครับ
น่ากินไหม
ไม่มีลูกน้องไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ก็ที่ออฟฟิศก็ให้น้องให้ให้น้องทำงาน ผมไม่ได้จ่ายเงินเดือน
เรียกว่าเป็นเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม
ตอนนี้ก็แบบไม่เออประมาณนั้นนะครับ
ให้เขาใช้
อ๋อ
ผมไม่มีลูกน้องสักคนเลยตอนนี้
อ๋อไอทีเลยเข้าใจไอทีเข้าใจ
ใช่ใช่ครับ ก็คือทำ
เขา
ทำ
นิด
คุยกันรู้เรื่อง
แพลตฟอร์มขึ้นมาแล้วก็ให้คนเข้ามาใช้แพลตฟอร์ม
นึง
แล้วก็แล้วก็อาศัย
ขายขายแพลตฟอร์ม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็เราก็ได้เปอร์เซ็นต์จากการขาย ถ้าคนขายเยอะ เราก็ได้เปอร์เซ็นต์จากยอดขาย
ฐานเบนซ์ฐานเบนซ์อ่ะ
นี่ แนวฝรั่งเลยนะเนี่ยนะ
เอ อ
เหมือนขาย info อ่ะ
ยอดมากเลย
อ่าอ่า
ดาวิดอ่ะ
ยอด
ประมาณนั้น
ขายตามยอด
ครับใช่ใช่ถ้ายอดเยอะก็ได้เยอะ โชคดีไอ้ปีปีปีต้นปีเขาเอาประกันชีวิตเข้ามาขายด้วย
อะไรไม่เข้าพวก
แต่ผมก็ไม่ได้ขายประกันชีวิตนะ แต่ว่ามันมีคนที่ขายอยู่แล้ว และเขาก็ตัวแทนเนี่ยเขาขายแค่บริษัทเดียว แต่โบรกผมมามีสิบบริษัทพอเข้ามาปุ๊บมันก็สบโอกาสคือเขาก็มาสังกัดของผม ผมก็ได้เป็นเหมือนค่าค่าค่าลิขสิทธิ์นะครับด้วย
ต้องออกจากป่าแล้ว
ก็โชคดีอะครับ
ตอนแรกนึกว่าเป็นโบรกเกอร์
โอเคเยี่ยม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 
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
ยอดมากยอดมาก
เยี่ยม ทำงานแบบแหวกแนวกว่าทุกคน
ขายแพลตฟอร์ม
ครับก็ประมาณแพลตฟอร์มครับประมาณนี้ครับ
อ่าปรบมือให้
เป็นเป็นคนเดียวที่เหนื่อยน้อยที่สุดสำเร็จมากสุด
เออ ใช่
บ้าน
ทำ